มา มา ฮะ สวัสดีนะ สวัสดีนะ อ่า สักครู่นะข้าดื่มนมก่อน ข้าไม่รู้ว่าวันนี้กล้องข้ามันเป็นอะไรอ่ะ มันจับปากข้าแปลกๆมากเลย เยี่ยม สวัสดีนะ สวัสดีเจ้าเมโลดี้ สวัสดีเจ้าเรืองวิทย์ แล้วก็สวัสดีเจ้าบุรุษจันทราด้วยนะ สวัสดีเจ้าไม้สองด้วยนะ เฮ้ สวัสดีนะ ไม่เนียนนะเจ้าบุรุษจันทรา เจ้า เอ๊ะ อะไรนะ ตุ่นมาลาพาใช่ไหม <laughs> เจ้าตุ่นมาลาพา ไม่เนียนนะ เจ้าไม่ใช่คนใหม่ซะหน่อย เออข้าขยับตัวเข้ามานี่ โอเค ฮะ แล้วมาสองวินาทีนะ คือ คือข้ามีปัญหากับกล้องข้าอยู่อะ เนี่ย เจ้าได้ยินเสียงกันมา เสียง เสียงเจ้าเนี่ย สีมันดูเผ็ดมากเลยอะ ฉลองร้อยซับใช่ใช่เย้ ร้อยซับแล้ว ร้อยซับแล้ว ซึ่ง <coughs> ใช่ ไองานฉลองร้อยซับที่ป๊าป๊าข้าบอกว่าจะทำก็ยังทำไม่เสร็จ เพราะงั้นก็ รอกันต่อไปนะ เนี่ยทำไมกล้องข้ามันจับปากข้าแปลกๆเนี่ย ไม่เข้าใจ สักครู่นะ นะ ก็ปกตินี่นะ แล้วทำไมเจ้าไปจับปากข้าเป็นอย่างนั้นนะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยไปหาทางเซตทีหลังแล้วกันนะ นานี่ สวัสดีนะ สวัสดีนะเจ้านานี่ มาใหม่แหละข้าไม่เคยเจอเจ้านี่นะ ใช่ร้อย sub จนได้ เย้เป็นร้อย sub ในช่วงที่ข้าไปพักมาซะด้วยสิ เอาล่ะข้าจะกิน กินแค่กินก็เผ็ดแล้วอ่ะเจ้าบ้า แล้วมันเยอะด้วยข้าจะกินหมดไหมเนี่ย อ่ะ กินเลยนะ อืม ปกติเขาไม่เคยกินอะไรออกไลฟ์นะเนี่ย อ่ะ ใช่ นี่ไม่ใช่ไลฟ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ เผื่อเข้าใจผิดแล้วก็ถ้าโมเดลข้ามันทำหน้าแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจ วันนี้กล้องข้ามันอะไรก็ไม่รู้อะ อือหือ อืม มันก็เผ็ดมาก โอ้ my god เผ็ดเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ด เดี๋ยว นี่เผ็ดน้อยนะจริงดิ โอ้ย โอ้ย แค่คำแรกก็เสียปากแล้วอะเออ สวัสดีนะเจ้าอาชิริยา ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับคำยินดีนะ จี้สนะ สวัสดีนะ ยินดีต้อนรับนะ แล้วเจ้าก็ไม่ใช่คนใหม่ด้วยมิเนียน เสียงรถในแถวศาลเจ้าข้าได้ยินเป็นปกติแล้วล่ะนะเจ้าเรืองวิทย์แบบว่า บางคืนก็จะแง้นๆช่วงตีสามตีสี่แล้วข้าก็จะไม่ได้นอนเงี้ย โอ้ แสบปากมาก เอ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดเนี้ย นี่เผ็ดน้อยแล้วใช่ไหม <coughs> ยำ ก็มันไม่มีรสชีสขายง่ะเจ้าเมโลดี้ เป็นรสเผ็ดน้อยอ่ะ เผ็ดเผ็ดน้อยอ่ะ แบบซองสีขาวอ่ะ โอ๊ย <laughs> แสบปาก เฮ้ย หืม เอ้ยมันขึ้นจมูกอะ นี่คืออะไรอ่ะนี่ก็ข้าต้องกินทีละน้อยๆมันถึงจะเผ็ดน้อยใช่ไหม โอ้ย โอ้ย แสบคอ ไม่ใช่อันนี้ คือโมเดลข้ามตาลอยไปแล้วเนี่ย โอ้ย my god เนียนว่าไม่เนียน มันเผ็ดมากเลยอ่ะ โหยนี่รสเผ็ดน้อยแล้วจริงดิ วันนั้นเจ้าเอ็นดอกกินรสอะไรอ่ะทำไมกินได้อ่ะ ถ้าโดนแค่นี้เขาก็ไม่อยากกินต่อแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันเผ็ดมากเนี่ย โอ้ย คือพอดื่มนมเข้าไปแล้วมันก็หายเผ็ดแบบ สามวิแล้วมันก็กลับมาเผ็ดต่ออ่ะ โอ้ my god เผ็ด สวัสดีนะเจ้าลูกกี้ ทำไมข้าต้องคิดคอนเทนต์ทรมานตัวเองอย่างนี้ด้วยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวนอนแล้วก็นะ เห็นแล้ว อ๋อ ปากข้าแดงไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันรสเผ็ดน้อยจริงปะเนี่ย What คือ เลเวลการกินเผ็ดของข้าแค่ แค่ไอ้นั่นไอ้ เขาเรียกอะไรอะ โอ๊ยลิ้นข้าพันกันไปหมด นมนมอยู่ไหนเนี่ย คือแค่มาม่ารสต้มยำกุ้งปกติแค่ยังเผ็ดเลยอะแล้วไอ้นี่มัน โอ้ยถามจริงแล้วมันเหลืออีกตั้งเยอะเนื้อ ถ้ามีนมแค่ขวดเดียวน้อยง่าตัวเองโด มาหวั่นไหวอะไรกับเสียงข้าเนี่ย ฝันดีนะเจ้าอิสนะฝันดีนะและนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะข้าแค่มากินให้พวกเจ้าฟังเท่านั้นแหละ ไปนอนได้แล้ว โอ้ย สักครู่นะ ทำไม YouTube มันถึงเตือนว่า buffer ไม่พออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ก่อนมาไลฟ์เน็ตข้าก็เหมือนจะตายอยู่แล้วนะนะ เจ้ามาหวั่นไหวอะไรกับเสียงข้าเนี่ยโอ้ยข้าไปหยิบทิชชู่มาเช็ดปากแป๊บนึงเดี๋ยวมานะ เอ้ย โอ้ย ข้าปวดท้องตายแน่ อ่ะใช่ตาข้ามันลอยๆอ่ะไม่รู้ว่ากล้องมันเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะ